วันนี้มาพบกับปืนโบราณไอตัวเนี้ยถ้าผมพยายามหาประวัติใน อ่า YouTube แล้วก็ที่ต่างๆก็หายากหน่อย จริงๆเนี่ยเขาคือ Astra ของสเปนนะครับโด่งดังมาแข่งกับ Beretta เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับ Tomcat Bobcat อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่ว่าที่เขา เงียบไปเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นลูก short short recoil คือ สองสอง short คือ สองสอง สั้นครับแล้วแต่ว่าตัว Beretta เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ เนี่ยมีตั้งแต่จุดสองสองจุดสองห้าจุดสามสองก็ขอขออภัยทีนะครับเป็น สองสอง short ครับเนี่ยเขียน ดูนะครับ caliber จุดสองสอง S H O R T short Made in Spain นะครับแต่แล้วก็อย่างคือความแม่นยำเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันก็เลยตายตลาดไปแล้วก็จังหวะนี้เป็นอ่า เป็นสองสองสั้นและตอนนี้คือคือถ่ายแบบเนี่ยเขาถ่ายแบบอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเพียงแต่ว่าตัวปลดแม็กมาอยู่ที่นี่ทั้งทรงทั้งอะไรเนี่ยแล้วก็วิธีการถอดลำกล้องเนี่ยก็จะเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะให้ตากล้องถือครับ ระวังนิ้วเข้านี่นะ โอเคนะครับ มาดูตัวปืนนะครับเวลาเราจะถอดปืนตัวนี้เป็นปืน safe mag นะครับตัวปลดอยู่ตรงนี้นะครับผมจะกดให้ดูนะครับตัวปลดแม็กก็ดึงมาอ่าแม็กเนี่ยเท่าที่ผมดึงดึงดูเนี่ย นับแล้วเนี่ยก็ประมาณหกนัดนะครับบรรจุได้หกนัดนะครับเป็นสองสองช็อตแล้วเวลาเราจะถอดเราทำนี้นะครับ เราดึงนี้ปั๊บแล้วก็ล็อกไว้แล้วก็บิดลำกล้อง บิดซ้ายขวาเหมือนเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งตัวใหญ่นะครับบิดออกมางี้เสร็จแล้วก็ปลด ปลดนะครับปลดแล้วก็ดึงออกมานะครับกลไกค่อนข้างง่ายและมีชิ้นส่วนน้อยนะครับใช้สปริงเขาเรียกว่า blowback blowback ก็คือสปริงย่อตัวถ้าถ้า short recoil ก็จะเป็นการ ขัดลำกล้องแต่แต่เขามีตัวขัดด้วยนะแต่เขาเป็น blowback blowback ก็คือใช้สปริงตัวเนี้ยเป็นตัว เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่าง Beretta จุดจุดสองสอง เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ น่ะ blowback คือเขาจะใช้สปริงวางอยู่ด้านข้างสองข้างแต่ตัวเนี้ย blowback ก็คือใช้สปริงวางอยู่ด้านล่างลำกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบกลับไปนะครับประกอบกลับก็มีมีอะไรง่ายๆเลยครับ ค่อนข้างน่ารักแล้วก็ส่งไปปั๊บแล้วก็ค้างสไลด์ตัวนี้นะครับแต่แล้วลำกล้องก็บิดซ้ายบิดขวาผมก็จำไม่ได้แต่ว่าใส่ไปมันก็บิดไปเองอะครับเนี่ย
ต้องต้องถนัดซ้ายไหม
ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ก็กลับกลับหัวกลับหาง พี่ถามอะไรเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็ปืนตัวนี้เป็น safe mag นะครับอ่าตอนนี้ ง้างนกแล้วแล้วผมจะเหนี่ยวไกนะครับเหนี่ยวไม่ได้นะครับต้องมีแม็กเข้าไปนะครับแต่ถ้าถ้ามีแม็กเข้าไปเนี่ยก็จะเหนี่ยวได้นะครับเป็น safe mag เป็นยุคเดียวกับ Smith and Wesson สามเก้าขีดสอง นะครับแล้วก็ลูกเขาจะเป็นลูกสั้นนะครับเดี๋ยวจะทดลองยิงแต่ปืนพวกนี้หนึ่งเขายิงเอามีเสียงยิงเอามีเสียงแล้วก็ แล้วก็ ยิงเอามีเสียงแล้วก็ การทำลายเนี่ยไม่ค่อยมีอ่ะมีการยิงเล่นๆสนุกสนุกแล้วเป็นปืนป้องกันตัวนะครับแล้วก็เนี่ยลูกเขาจะสั้นๆแบบนี้นะครับมีทั้งลูกที่ยิงแล้วกับแต่ยังไม่ยิงนะครับเดี๋ยวเราจะมีช็อตการยิงให้ดูนะครับขอบคุณมากครับโอเคจะให้ดูว่าผมความสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนก็ไม่ได้เยอะมือนะครับบัง ขนาดผมงองอนิ้วนิ้วลงมานะครับมือได้บังนะครับแล้วก็มาดูกระเป๋าเสื้อผมนะครับ หายเลยนะครับกระเป๋าเสื้อ นะครับก็จะหายหรือว่ากระเป๋ากางเกงนะครับเดี๋ยวมาดูกระเป๋ากางเกงนะครับ กระเป๋ากางเกงก็เนี่ยครับจะเสียบเข้าไปในกระเป๋ากางเกง
ยัด ยัดในรองเท้าไหม
อ่ารองเท้าเลยเหรอ
ถุงเท้าถุงเท้า
เจ้าของจะเอาปืนทุบหัวผมอะ ครับผมนะครับเนี่ยมันคือคือมันเล็กน่ารักแล้วก็ตอนเนี้ยความนิยมของจุดสองสองช็อตเนี่ยค่อนข้างจะน้อยลงนะลูกในตลาดก็จะน้อยลงก็จะลำบากหน่อยปืนนี้ก็จะตายตลาดนะครับแต่ว่าเก็บไว้เป็นมรดก คือปืนยุคนั้นน่ะคงไม่แพงครับเป็นหลักร้อยนะครับเป็นหลักร้อยเพราะว่าในยุคที่สามแปดกระบอกละเจ็ดแปดพันนะครับ ปืนนี้ก็จะหลักร้อยอะครับเป็นสเปนเข้ามาตอนสมัยถ้าถ้าผมคือสมัยท่านพนมเทียนเพราะว่าสเปนตอนที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยก็จะมีลาม่า ลาม่าแล้วก็แอสตรานะครับแต่ว่าสเปนก็มีชื่อเสียงว่าเขาไม่ค่อยแม่นแล้วก็ ความแม่นไม่ค่อยมีแล้วก็ คุณภาพจะด้อยก็เลยก็ค่อยเงียบตลาดไปเดี๋ยวจะทดลองยิงครับขอบคุณครับ ครับผม ทางสไลด์มาดูครับ โอเคไปแล้วครับจะทดสอบยิงนะครับ จะเห็นปืนไหมพี่พี่ถ่ายปืนให้เห็นนะ
อ่า โอ้
โอเคค่อนข้างจะแม่นครับ
แม่นแม่นเลย
ดูดูดูรูนะครับ นี่ครับ นะครับเป็นรูกลมสวยงาม นะครับ โอเคครับ
อ่า สวยงามเลย
ครับผมโอเคครับ อ่าครับผมเดี๋ยวพี่มอนจะทดสอบคนหน้าตาดีครับ
จะลองดู ปืนโบราณ
ครับปืนโบราณแอสตราโอเคกดทางสไลด์ครับพี่ โอเค อ่าพี่มอนลองทดสอบนะครับ ครับ
พอๆพอๆกับลำกล้องท่านเลยอ่ะ
นั่น ดูเลยครับ
โอเคครับผม โอ้โหของเขา
ทำไมมันฉีกขนาดนี้วะ
ถ้าฉี่อย่างนี้แสดงว่าเอาข้างเข้าครับ
เนี่ยครับ
เอาข้างเข้า
ตัวนี้
โอเค
ใช้ได้นะ
สวยงามสวยงามครับผม
สวยงาม
โอเคครับเป็นการยิงให้ชมว่าปืนโบราณก็ยังทำงานได้
สวยงามจริงๆ
ครับผมนี่เป็นแอสตรานะครับของสเปนสวยงามเดี๋ยวพี่เนตรจะทดสอบพี่เนตรมั่นใจนะ
ครับผม
โอเคโอเคปลดปลดข้างสไลด์ครับ
ออกกำลังกายก่อนนะออกกำลังกายก่อนนะ
ปลดปลดครับโอเคไปแล้วอ่าขอขอดูจังหวะนกนกง้างครับ
ไล่ไล่
โอเคนี่ครับ
ไล่
นกนกก็จะง้าง
อย่าลืมไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 ขาอะไรไปยัง
ลืมไล่ ลืมอะไรเปล่า
นี่เอ้ย โอเคผมขออนุญาตถ่ายใกล้ๆครับ โอ้โหพี่เขายิงกันเข้า
ลงท้อง
X พี่ไปยิงต่ำกว่า X ผมไม่ลากเป้ามาดูแล้วพี่ผมเขิน โอเคโอเคครับ
นั่งดูครับผม
โอเคครับ
โอเคครับผมนิ่มเล็กดีเล็กดี
โอเคพี่ ครับผมเล็กนะเล็กเนาะโอเคครับเดี๋ยวจะลองประกอบนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นชิ้นเวลาทำความสะอาดนะครับแล้วรุ่น มีสมอล็อกเข็มแทงชนะอ่าทำเล่นไปมีสมอล็อกเข็มด้วยครับ นะครับตัวตัวเล็กๆติ่งเล็กๆมันจะเห็นป่ะนะครับแล้วผมจะลองประกอบอันนี้ก็เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ก็วิ่งเข้าไปนะครับ พอเข้าไปปั๊บแล้วก็สไลด์นะครับประมาณนี้ครับแล้วก็ลำกล้องนี่เราก็ ผมไม่ค่อยจำครับบิดซ้ายบิดขวาไปเรื่อยๆก็เข้าไปเองอ่ะ โอเคเนี่ยประมาณนี้แล้วก็กดค้างสไลด์ก็เรียบร้อยละ แล้วก็ มันมันจะยิงไม่ได้ save mag นะผมก็จะใส่แม็กนะครับ แล้วก็ยิงครับโอเคเดี๋ยวมาดูตอนยิงนะครับโอเคครับอันนี้เป็นแอสตานะครับเดี๋ยวเขาจะจะปลดกันทั้งสไลด์ครับปลดครับปลดทั้งสไลด์ครับมือมือมืออยู่เพิ่งเข้าไกลนะ โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมผมผมกลับมาฝั่งนี้ครับ อ่าเล็งนะครับ อ่า เอาโหเข้าเข้าไปติดกันครับน่าน่าน่าจะพอเห็นแล้วครับเดี๋ยวผมจะหาแสงให้นะครับเป็นไงครับการยิงเบานะนิ่ม
เบาและนิ่มครับ
แล้วก็เป็นปืนป้องกันตัวแต่เป็นลูกช็อตครับลูกช็อตหายากครับโอเคครับ เดี๋ยวจะลองจากผู้ยิงหลายคนนะครับสวยงามครับแล้วก็วันนี้ชัดมากโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวปลดปลดกระทะสไลด์ตรงนี้ครับนะครับปลดตรงนี้เนาะโอเคไปแล้วครับเล็งครับ อ่าเล็งครับเล็งครับ อ่าช้าๆนะครับให้มั่นใจก่อนครับ โอเคไปเกาะอยู่ที่ประมาณสองนาฬิกาครับเป็นไงครับ แรงไหมก็พอยิงได้เนาะพอยิงได้ครับผมเป็นปืนป้องกันตัวแล้วยิงสนุกขอบคุณครับ โอเคครับผมก็จะปลดคันค้างสไลด์นะครับดูนะครับ โอเคไปละจะยิงด้วยมือข้างนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นนะครับ
โอเค
ลูกกระสุนมันแพงนะพี่หายากเลย เหมือนใครตบมือเลยไหม อ่ามันมันมันไม่อั้นครับมันไม่อั้นเพราะว่าอ่าลำกล้องเขาสั้นแล้วก็ อ่าไอไอไอคือลำกล้องจริงๆอ่ะมันมีห้องรังเพลิงมันก็เหลือนิดเดียวลำกล้องเหลือนิ้วนิดๆอ่ะไม่ถึงสองนิ้วหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดห้าอะไรประมาณเนี้ยครับผม พี่มอนจะลองซ้ำที่เราลองกันน้อยเนี่ยเพราะว่ากระสุนมันหายากครับโอเคครับพี่มอนครับ อ่า โอเคพี่มอนจะนะครับมือมืออย่าเพิ่งเข้าไกลครับกดทางทางสไลด์ครับ เดี๋ยวดูหน่อยโอเคฮะสไลด์ไปแล้วขออ่าขอดูนกง้างหน่อยโอเคนกง้างสวยงามครับเป็นปืนขนาดเล็กแล้วมีมีสมอล็อกเข็มด้วยนะครับถ้าไม่เหนียวไม่ลั่นโอเคครับอ่าพี่มอนลองครับ คือยิงแบบเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเหมือนตบมือครับตรงไหนครับพี่
หัวเลยครับ
ได้ครับ ผมบอกแล้วอย่าไปแจกกลุ่มแล้วพอไม่เข้าเนี่ยมัน
มันเข้าที่เข้าที่
มาเข้าตัวเนาะ
ใช่
ครับผมเป็นที่ปืน
เนี่ย ของแท้และแน่นอน
ปืนยิงสนุกปืนนี่อายุต้องเกินห้าสิบปีแล้วครับ
อ่า เหมือนเหมือนกับประทัดยังดังกว่า
ไปพูดเขาเสียปืนหมดเลย สเปนเขามาตีเมืองไทยเลยนะ
ไม่ไม่เป็นไรแต่มันเสียงเบามากอ่ะ
ก็เขาเล่นขำๆประทัดในจุดแล้วระเบิดใส่มือนิ้วขาด
แต่ แต่แต่ได้อันตรายอยู่นะ
อันนี้ไม่อันตรายโดนใครก็ไม่ใช่โดนเราแต่ประทัดเนี่ยอาจจะมือเรา
ไม่ไม่อันนี้ พกติดตัวนี้อันตรายอยู่
ก็มีเสียงนะครับมีเสียงให้โจรคนร้ายห่างจากเราไปครับผมไหนๆเดิมใส่มือถ้าใส่ฝ่ามือได้พี่
ใช่
โอเคครับนะก็
ฝ่ามือ ฝ่ามือขนาดแค่สี่เองนะฝ่ามือสี่เองนะ
ครับโอเคก็สวยงามครับขอบคุณครับ เขาจะลองโอ้โหสีใสมากเลยครับสวยวันนี้โชคดีว่ากล้องเราใสมากนะครับจะลอง ทิมทิมทิมลงหน่อยแล้วก็ปลดทางทางซ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวที่ปลดตรงไหนครับปลดครับ โอเคไปแล้วครับเดี๋ยวผมดูนกง้างนะครับ
เอาหัวนะครับ
ได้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 นะครับ อ่าเข้าตรงคอบริเวณคอไหนๆใส่ฝ่ามือที่ครับมันเล็กแค่ไหน โอเคสวยงามครับเป็นปืนยิงสันทนาการแล้วก็ป้องกันตัวยามฉุกเฉินขอบคุณครับตอนนี้เป็นมรดกคุณตานะครับคุณตาก็แก่มากโอเคครับลองลองปลดข้างๆสไลด์ครับ ต้องต้องที่หัวลงไปว่ามือข้างหนึ่ง ทำไม โอเคเอาปลดครับ โอเคครับผมไปถ่ายใกล้ๆเลยครับ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งไหนครับ
กลางเอ็กซ์ค่ะ
ได้ครับ อ่าเสียงดังดี ผมโอ้โหนั้นดูฝ่ามือผู้หญิงได้ลองใส่ฝ่ามือนะ โอเคเนี่ยฝ่ามือผู้หญิงก็บางมิดนะครับค่อนข้างแบบสนุกอะครับเป็นปืนที่แต่ว่าตอนนี้กระสุนเริ่มจะหายากแล้วตามสนามต่างๆก็ไม่มีนะครับ โอเคครับขอบคุณครับครับอ่าพี่เดชก็จะทดสอบอีกครั้งหนึ่งกระสุนมีน้อยครับคนละเม็ดสองเม็ดโอเคครับความหัวลงหน่อยเดี๋ยวปลดข้างสไลด์นะครับ โอเคพี่อ่าผมขออนุญาตวางวางวางปืนเทียบกับ ซี แซดหน่อยเพราะว่า
จ้ะ อ่ะ
อ่าทาง F
โอ้โหคนละลูกกันเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดนึง ทาง เอฟ ซี เขางงอะ ซี แซด ปกติก็มือเราก็แทบจะมิดนะแต่อันนี่มันมันเล็กมากเลย โอเคครับเดี๋ยวพี่เนตจะทดสอบนะครับเมื่อกี้พี่พี่เขาพลาดไปนิดนึง ครับไอ้โอ้ย วายเดี๋ยวพี่ทำอะไรเมื่อกี้
ฮะจัดกระดูกคลายเส้น
แต่กระดูกพี่อ่าตอนไหนเป้าไหนเป้าไหน
คลายเส้น เป้ากลางครับผม
หรือว่าตอเต่าล่าง
อ่ะเอาต่อเต่าล่างก็ได้อ่ะ
ตอ ครับผม โอ้ เห็นไหมเขาบอกว่าที่ผมแกล้งยิงลวดนัดแรกอะผมหลอกเล่นอันนี้เอาจริง
คือปืนมันยังไม่ได้ทดสอบไงครับผม
อ๋อยังไม่ได้วอร์มเพราะว่ามันมันหลับมานานเป็นของ
ใช่ใช่ ใช่มันหลับมานานต้องปลุกตื่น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 
เจ้าของเนี่ยอายุประมาณสักแปดสิบกว่าแล้วครับ
ผมว่าเป็นร้อยอะ
เนาะ
ผมว่าเป็นร้อยนะ
ไม่ไม่เขาซื้อตอนหนุ่มประมาณห้าสิบกว่าปีครับครับผม
ดูเด็กเล็กนิดเดียวเอง
โอ โอเคครับเนาะเล็กนิดเดียวครับโอเคครับ อันนี้เป็นหกศูนย์ห้าเท่าสามนิ้วนะครับจะวางเทียบกับตัวนี้ดูเดี๋ยวผมจะปลดทางสไลด์นะครับกับแอตตาจุดสองสองช็อตนะครับเดี๋ยวปลดตัวนี้นะครับ โอเคไปละผมจะลองวางเทียบกับเทารัสเทารัสจุดสองสองนี่เล็กแล้วนะครับ เจอตัวนี้นี่เล็กกว่าอีกเยอะเลยนะครับ หายเลยโอเคผมจะทดสอบยิงนะครับยิงบริเวณส่วนบนนะครับ ออยู่ตรงใกล้ๆต่อเต่าครับปืนยิงดีครับยิงดียิงดีแล้วก็เป็นปืน
เราเตาหัว
safe mag นะครับ ถ้ามีแม็กอยู่ก็ อ่าแม็กแม็กก็ปลดตัวล่างนะครับลืมบอกปลดตรงนี้ครับปลดตัวล่างถ้าเนี้ยผมผมง้างนกนะ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีแม็กเหนียวไม่ได้เป็นปืน safe mag ครับ ครับขอบคุณครับมอนดูหน้าเหมือนโกรธใครมาจะทำท่ายิงเร็วจุดสองสองช็อต โอเคปลดทางสไลด์ครับโอเคครับ
มาทางนี้
ครับ
มาทางนี้
ทางนี้เนาะเขาพาเขาผ้าผมเนี่ยเล่นเอง เครียดเลยว่ะ อ่าเข้าไปข้างๆต่อเต่าออกมาทางสามเก้านาฬิกาอ่าไม่ต้องเลื่อนนะครับเห็นอยู่ โอเคอันนี้เป็นกระสุนต่างๆที่เพื่อนๆเรายิงนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนเล็กๆเนี่ยก็ น่ารักน่ารักแต่ว่าไม่รู้ว่าราคากระสุนตอนนี้เท่าไหร่ครับกับอ่า แอสตาผมนึกตั้งนานแอสตาจุดสองสองช็อตนะครับก็หรูหรานะครับโอเคครับพี่ขอบคุณครับที่มาปิดท้ายถ้าใครมีไว้ก็รักษาให้ดีนะครับเพราะว่ายังใช้ได้ตามปกติแล้วก็กลไกน้อยนะครับ
ใช้ได้เลย
ครับกลไกเขาน้อยกลไกเขาเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็
มือดี
ถ้าถ้ามีแล้วก็รักษาไว้นะครับแต่หาซื้อก็คงจะยากแหละตอนนี้เพราะว่าครับผม ประมาณนี้เนาะครับผมก็ทำท่าสองนิ้วนะ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับปืนสมัยก่อนเนี่ยมันต้องเข้ากับรถแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับพี่มอนจะเป็นเป็นหุ่นให้อ่าปืนเราไม่มีกระสุนนะครับเพราะกระสุนหายากครับไม่ต้องกลัวลั่นนะครับ กระสุนค่อนข้างจะหายากแล้วก็ทีนี้เขาก็จะเป็นฉากให้ที่นี่สนามลำลูกกาคลองเก้านะครับ ครับแล้วก็ไหนๆขอท่าสวยๆหน่อยพี่คนเหล็ก Terminator เอาเอาแม็กใส่ไปคือคือคือกระสุนไม่ต้องกลัวครับเราไม่มีกระสุนครับกระสุนหายากมากครับ ยก ยก อ่าโอเคเดี๋ยวผมผมจะดูครับ เนี่ยครับอันนี้เราถ่ายให้เห็นบรรยากาศว่าสนามเรา หน้าหน้ามาใช้บริการแล้วก็ แล้วก็ปืนยุคเนี้ยปืนยุคเนี้ยมันก็เข้าเข้ากับเข้ากับรถแบบเนี้ยรถแบบนี้แล้วก็ นะครับ มีคนแซวว่าเสื้อสีเดียวกับรถนะครับ ครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมามาข้างนี้มาข้างนี้นะครับไอ้รถนี้ก็เป็นยุคสงครามอะครับ
สวยเลยอ่ะ
กากาฮาร์เลย์ดิวสันนะครับ เนี่ยแล้วก็มันมันก็ต้องอย่างเงี้ยครับในในพี่พี่ทำถึงนี้อ่านะครับบังบังปืนหมดเลยพี่ อ๋อโอเคนะครับประมาณเนี้ยครับแล้วก็ที่นี่สนามลำลูกกาของเก้านะครับยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็ ปืนที่เราถือเนี่ยไม่มีกระสุนนะครับกระสุนหายากเลยไม่ต้องกลัวครับว่าปืนจะลั่นนะครับโอเคครับใต้อีกทีหนึ่งนะครับอ่าจับพอดีน้องออกัสมาช้ากว่าครับโอเคครับลองครับ ปลดปลดไปข้างตะไลครับหัวทิ่มลงดีครับ
นี่เนาะ
โอเคนะครับอ่าปืนง้างนก
อ่า
ครับแล้วก็ยิงบริเวณไหนดี
เอาหัวแล้วกันครับ
อ่าคิดคิดคิดนานคิดนานโอเคผมมาข้างนี้ ครับผม ตรงไหนตรงตรงใต้เตาเต่าใช่ไหม
ใต้เต่าเต่า
โอเคครับแต่ปืนนี้ไม่ค้างสไลด์นะผมสังเกตดูเพราะว่าขนาดมีแม็กเขา
ไม่ค้าง
save แม็กอ่าก็ก็
อันนี้อันอันอันนี้ปอกหล่นยังเมื่อกี้
อ่าไม่แน่ใจลองดึงดิ โอเคปอกหล่นไปแล้วครับ
อ๋อไม่หล่นติด
อ๋อติดอยู่แต่แต่เขาก็ไม่ค้างสไลด์ครับปล่อยมือแต่ค้างไหม อ๋อไม่ค้างครับไม่ค้างเนาะแต่เป็นปืน
ไม่ค้าง
safe mag นะครับผม โอเคครับ